กลุ่มทรัพย์จากพระโอษฐ์ หมวดที่หนึ่ง เรื่อง เมื่อโจรกำเริบ ภิกษุทั้งหลาย คราวใดพวกโจรมีกำลัง พระราชาเสื่อมกำลัง คราวนั้นทั้งพระราชาเองก็หมดความผาสุก ที่จะเข้าใน ออกนอก หรือจะมีใบบอกไปยัง ชนบทปลายแดน ถึงแม้นพวกพราหมณ์และคหบดี ก็หมดความสะดวกที่จะเข้าในออกนอก หรือ ที่จะอำนวยการงานนอกเมือง ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย คราวใดภิกษุลามกมีกำลัง และหมู่ภิกษุ ผู้มีศีล เป็นที่รักเสื่อมกำลัง คราวนั้นหมู่ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก จำเป็นต้องเป็นผู้นิ่ง เงียบเชียบ อยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือถึงกับต้องไปอยู่ตามชนบทชายแดน ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เหตุเช่นนี้ มีขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมาก ขออภัยครับ ภิกษุทั้งหลายเหตุเช่นนี้ มีขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมากเลย กลับทำให้มหาชนขาดความสะดวกสบาย เป็นความเสียหายแก่มหาชน เป็นอันมาก และเป็นความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั่วกันแล